สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาตามต่อลาวพัฒนากัน ไม่เข้าสักสูตรเลย ปรับสูตรใหม่เอาสูตรใหม่นะคะ แต่ก็ผสมกับ <laughs> ตัวเก่าอะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า มาดูกันเลย เอ้ย ไม่เข้าเลย เอาใหม่ เอาใหม่ จะพัฒนาจนกว่ามันจะได้มา <laughs> บนล่างนะคะ อยู่ด้วยกันเลย บนล่างประจำวันที่ 24 จันทร์แล้วเอ้ย 24/11/68 เราจะย้อนดูที่ 38 45 79 ฝั่งนี้จะเป็นล่างนะคะ คิดไว้ คิดไว้ ฝั่งนี้จะเป็นล่าง ฝั่งนี้จะเป็นบน 38 45 79 เราจะมาเอาบน เอาล่างไปก่อนนะ ใช้หมื่น บวก 10 บวก 9 คงที่ สูตรเก่าเลยแต่เราบวกเพิ่ม สูตรเก่าแต่เราบวก 9 คงที่ แสน ร้อยบน บวก 4 คงที่ ฝั่งนี้จะเป็นล่างนะคะ บนเราใช้ พันบวก 8 แสน บน บวกกันเลย 8 บวก 7 บวก 9 3 บวก 5 บวก 4 4 5 ฝั่งนี้จะเป็นล่างนะคะ 2 3 จับคู่คือ 4 2 4 3 5 2 5 3 ฝั่งนี้ก็8บวก4 4บวก8เนาะ <laughs> 4บวก8 6บวก8บวก9บวก9 2 3 ฝั่งนี้จะมี6คู่ 2 3 4 2 3 4 จับคู่ก็คือ 2 2 2 3 2 4 3 2 3 3 3 4 หลักร้อยของเราใช้ตัว2ตัวนี้ 2 2 2 3 2 2 จบ จบแล้ว จบแล้ว เอาใหม่ 4 3 2 2 ใช้น้ำเงินเนาะ ใช้น้ำเงินขีดเอาเลย 2 2 4 3 แต้มตัวที่มันถูกเนาะ จังไม่เลอะเทอะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 5 4 3 2 2 5 4 3 2 2 ถ้าจะทำยาวมาเลย เอาสี่ตัวเลยนี้มันยุ่ง มันมั่ว <laughs> เอาไว้อย่างนี้แหละ แสนบวกร้อย บวก4คงที่ ตัวนี้บวก9คงที่ก็คือ 5บวก2บวก9 5บวก3บวก4 ล่าง เท่ากับ 67 23 จับคู่ก็คือ 67 62 63 72 73 เอาอย่างนี้เลย มันจะได้แสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่าง บวก 9 คงที่ เอา 5 แล้ว 5 ตัวนึงมันขาดไปใส่ 5 4 3 เขียนบ่จบ 55 เลยจ้ะ 4 3 2 2 หน่วย บวก 9 4 บวก 8 เหมือนเดิม 4 บวก 8 0 บวก 5 ตัวนี้ไม่ใช่ บวก 2 23 6 7 8 จับคู่ก็คือ 26 27 28 23 26 27 28 36 37 38 หลักร้อยของเราก็มาที่ เลขออกไปที่ 38 เราใช้ตัวนี้ 238 338 เลขออกไปที่ 26 บน 26 ล่าง 38 บน สูตรนี้จะมาล่างด้วย แต่มันเป็นตัวกลับเนาะ ออกไปที่ 238 6238 เข้าเลย <laughs> ย้อนหลังถูกหมดเลย แต่เดินหน้าไม่รู้ มาสุดท้ายท้ายสุด <laughs> เลขที่ออกก็ 474 จะพูดผิดพูดถูก 62 นี่ 38 74 62 38 เอาล่างก่อน เอาล่างก่อนก็คือ 4 บวก 3 บวก 9 5 บวก 100 บวก 4 ก็คือ 4 บวก 3 บวก 9 7 บวก 2 บวก 4 เท่ากับ 6734 จับคู่ก็คือ 63 64 73 74 ตัวนี้กันไว้ด้วย <laughs> ฝั่งนี้จะ 102,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง บวกหน่วยบวก 9 คงที่ บวก 8 พันบวก 8 ก็คือ 6 บวก 8 4 บวก 4 บวก 8 บวก 9 คงที่ 6 บวก 8 ได้ 4 5 5 6 7 ไม่ต้องทำวิธีบวกนะ เพราะว่ามัน 4 5 4 6 4 7 5 4 5 6 5 5 เลย <laughs> 5 4 ยังไง 5 7 หลักร้อยก็คือ 3 กับ 4 เอามาใส่ตัวนี้ 3 5 7 4 5 7 พอ หรือจะเอา 45 47 สองหางพอเนาะ เอฟซีชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไป 57 เลขมันจะออกมุม 57 46 หรือจะออก 54 ฝั่งนี้ก็ชนกับ 46 เหมือนกันเลย 3 4 5 4 4 5 ออกไป 6 4 5 7 6 4 6 4 5 4 4 5 เพราะมันจะชอบออกมุมนี้ หรือจะมา 47 เอา 6 4 4 7 5 6 4 55 ครบเลย โอ้ ลืมดู เอฟซีชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ไปหางเดียว ไม่ชอบก็เอาแค่สี่หางก็พอนะคะ เราไม่หวังมาก <laughs> แคปไว้ลุ้นจ้า ลาวพัฒนาบนล่างอยู่ด้วยกัน แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน โทรศัพท์บ่ชัดเลย แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า